นี่คือขั้นตอนการแว็คคัมนะครับผม แว็คคัมระบบแอร์รถยนต์หรือว่าแอร์รถบรรทุก วิธีเดียวกันครับผม การต่อสายประมาณนี้ครับผม การต่อสาย สายเส้นหนึ่งเข้าถังน้ำยาครับผม สายเส้นหนึ่งเข้าถังน้ำยา บ่ต้องไปสงสัยกับสีเด้อครับผม สายตัวใดแตก สายตัวใดใช้ได้ ผมก็เก็บมาใช้ครับผม บ่ต้องไปสงสัยกับสีว่าต่อสายไม่ถูกหรือว่าไง ประมาณนี้ ให้เฮาเบิ่งตามเกจ ตามไอ้อันนี้เอาครับผม เพราะว่าผมต่อบางเส้นมันแตกแล้วยังก็ไปเปลี่ยนนะครับเนาะ บ่ต้องมาสงสัยกับสีของผม แล้วนี่สายนี่ สายฝั่งไฮนี่ครับผม สายฝั่งไฮ ผมต่อเข้ากับปั๊มแว็กครับผม ปั๊มแว็กผมเฮ็ดมาจากคอมตู้เย็นครับผม คอมตู้เย็นเพื่อประหยัดเนาะ เฮาไปซื้อมันประมาณ ซื้อปั๊มแว็กอยู่ที่ประมาณ 1,400 ถึง 1,500 บาท ก็เป็นของจีนนี่อาจจะบ่ทน ผมก็ได้ซื้อตู้เย็นห้างมาครับผม 200-300 บาท ผมมารื้อเอาคอมมันเนาะครับผมเนาะ ผมก็มาเฮ็ดเป็นปั๊มแว็กได้ครับผม ผมสิพาเบิ่งขั้นตอนการแว็กครับ นี่ ตอนนี้ผมเปิดปั๊มเลย ตอนนี้ผมเปิดปั๊มแล้ว นี่ผมจะเริ่มเปิดวาล์วเลยครับผม นี่ สายนี่ก็เข้าฝั่งโลครับผม สายนี่ฝั่งไฮ ยังไม่ได้เสียบครับผม ฝั่งไฮ ฝั่งไฮยังไม่ได้เสียบ เพราะว่าจะทำการแว็กก่อนครับผม ถ้าเฮาแว็กจากสายน้ำยาเนี่ย เดี๋ยวอากาศจะเข้าเนาะครับผมเนาะ อากาศจะเข้าตอนที่เฮาปลดสายปั๊มแว็กออก ก็คือตอนนี้ผมจะแว็กเสร็จ แว็กเสร็จก็คือปล่อยน้ำยาเข้าเลย หลังจากปล่อยน้ำยาเสร็จแล้ว ผมก็จึงสิมาต่อสายไฮเนาะครับผมเนาะ ปล่อยน้ำยาออกฝั่งไฮนิดนึงครับผม ตอนนี้เฮาต่อสาย ก่อนเฮาจะเปิดวาล์ว เฮาก็ต้องปล่อยน้ำยามาจากฝั่งนี้ก่อนครับ ให้มันดันอากาศออกแล้ว เฮาก็ต่อสายต่อเข้าเนาะครับเนาะ เพื่อป้องกันอากาศเข้าไปในระบบแอร์ครับผม เนี่ย หมุนวาล์วเข้าไปเลย เพื่อจะกดสอนครับผม กดไส้สอนแอร์นั่นเอง แล้วก็มาเริ่มเปิดวาล์วครับผม เปิดวาล์วฝั่งโลครับ ตอนนี้ผมปิดไว้อยู่ฝั่งไฮ นี่เห็นบ่ เกจเริ่มลดลงแล้วครับผม นี่ก็เริ่มทำการแว็กแล้วครับผม แว็คคัม แว็คคัม นี่ปั๊มเขาก็จะทำงาน นี่ ฝั่งนี้เป็นลมออกครับผม ฝั่งนี้เป็นลมดูด นี่ ปั๊มกำลังดูดอากาศออกมาครับผม รอสักครู่ เห็นบ่ครับ เกจลดลงมาเรื่อยๆ เฮาจะดูดอากาศจนอากาศออกหมดเลยนะครับผม เดี๋ยวสักครู่ครับ เซตหน้าเกจก่อน เห็นชัดแล้วบ่ครับ เห็นชัดแล้วบ่ นี่ ฝั่งโลกำลังลดลงมาครับ ให้ลดลงมาจนถึงศูนย์เลยนะครับผม ฝั่งไฮนี่เป็นฝั่งดูดครับผม เฮาจะเลือกเบิ่งเกจใดก็ได้ครับผม บ่จำเป็นต้องเบิ่งทั้งสองครับ เพราะว่าเฮาดูดอากาศ เฮาดูดจากฝั่งโลฝั่งเดียวครับผม ตอนนี้ นี่ เห็นบ่ ศูนย์นะครับผม จะดูดจนอากาศออกมาหมดเลยนะครับ เพราะว่าเวลาเติมน้ำยาเข้าไปใหม่ แอร์จะได้เย็นนะครับผมเนาะ จะได้เย็นฉ่ำๆครับผม เอาให้ได้ห่มผ้าไปเลย สงสัยในจุดใดสามารถสอบถามบ่าวอีทได้เด้อครับผมเด้อ เดี๋ยวบ่าวอีทบอกรายละเอียดให้ บางเทื่อบ่าวอีทก็สิบอกบ่เบิดเด้อครับ เพราะว่าบ่าวอีทลืมครับ ถ้าบ่มีคนถามบ่าวอีทก็ลืม ง่ายๆ ใครก็ทำได้ เฮาสามารถเช็คเองเบื้องต้นได้เนาะครับเนาะ อยู่บ้าน เช็คเองเบื้องต้นได้จั่งใดบ่ เฮาเฮ็ดจั่งใดเฮาจะฮู้ว่าน้ำยาแอร์เฮาขาดหรือบ่ขาด นี่ครับ สังเกตตรงนี้ครับ รถยนต์หรือว่ารถบรรทุกก็จะมีคือกันครับ เขาเรียกว่าตาแมว ภาษาบ้านๆ เรียกว่าตาแมวครับผม <laughs> แมวบ้านนี่บนแมวโพง นี่ตาแมว เฮาเบิ่งหม่องนี้ครับ มันจะมองเห็นน้ำยาอยู่ ต้องติดเครื่องนะครับผม ต้องติดเครื่องถึงจะมองเห็นน้ำยา เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึงครับ ตอนนี้รถยังไม่ได้ติดเครื่อง ตอนนี้ทำการแว็คคั่มอยู่ เดี๋ยวผมจะบอกอีกรอบนึงครับผม ถ้าสงสัยก็จั่งถามผมมารอบหน้าได้ครับผมเด้อ คลิปนี้ก็มีสาระดีๆ มาฝากส่ำนี้แหละครับผม ขอบคุณครับ